ไม่ต่อ
อ่าครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้
โอ้ไม่ถึง
ลุงอบตมาส่งถึงบ้านวันนี้จัดนกต่อเก๋าๆกี่ต่อลุง
นกต่อเขากึก
สองต่อ
เฉลยเป็นร้อย
เออนี่นะครับอันนี้ตัวนี้นี่หนึ่งกุก
ตัวนี้
เสียงกลางปีนใหญ่เนาะ
เฉลยไปเลยอ่าทาง
โอ้ดูลายสวยมากว่าจะไปทำคลิปที่บ้านลุงมาธุระพอดีผ่านมาแวะให้ผมเลย
อืมอืม เอามาให้
ไอตัวนู้นไอตัวของคุณตาเลิศที่ว่าสองกุกไม่มันเป็นสองกุกห้อยเนาะ
ตัวเล่นเล่นคนนั่นแหละ
ตัวเล่นคนนะครับไปไปลองแล้วใช่ไหมหลังจากผมไปทำคลิปมา
ลองแล้วลองแล้ว
ติดเฉลยมากี่ตัว
ได้เฉลย ตัวเดียวสงสัยจะเป็นตัวเมียว่ะ
โอ้
ดูดูมัน
เล่นดีไหมลุง
เล่นดีอยู่
เล่นดีสมกับเขาวานสมกับแกห่วงเนาะนกหมานนี่ครับนี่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 
โอ้เจ้าของหง
มันถ่ายมันถ่ายขนใช่ไหมเนี่ยลุง เริ่มเออเริ่มถ่ายขนมันคูไหมจดคูอยู่เนาะ
สงสัยมาท่าดู
ไม่ต้องห่วงจดจวดมาถึงเมื่อกี้เลยนี่
ต่ออาชีพเว้ย
ต่ออาชีพนะครับ เออเดี๋ยวนี้เสียงกลางปีนใหญ่กุกเดียวกับสองกุกห้อยเนาะมีคารมทั้งคู่ตัวนี้คารมดีไหม
นี่ขัดนุน
ขัดหนุนตัวนี้ก็ขัดหนุนเหมือนกัน
ตัวนี้ก็มีเนี่ย
เออ
ใช้ได้ฟังดีอยู่
เสียงเล็กไปหากลางเนาะกับเสียงกลางปีนใหญ่เนาะ อันนี้คือต่ออาชีพตัวนี้เฉลยร้อยกว่านี่ก็ร้อยกว่าเหมือนกัน
โอ้
<laughs> ไม่ดีไม่ให้ไปลองนะลุงเนาะ
ยับปวดทนแล้ว
เออ เอานี่ครับดู
ต่อดินก็เอาต่อวางยังไงมันเอาหมดอะไอ้ตัวนี้
ไอไอตัวนี้ไม่ต้องคุมผ้าลุงบอกใช่ไหม
ไม่ต้องคุมผ้า
ไอนี่วันที่ลุงไปเช็คนั่นแย่ขึ้นนี่เอาเลยไหม
เออ
ฮะปากเบาดีเนาะ ไอตัวที่ว่าของคุณตาเลิศเนี่ยเนาะ
เออ
มันถ่ายขนอยู่นะครับหลังมันยังหลุดหลุดอยู่
สงสัยสงสัยจะหลุดเลยนะ
เออ นี่ครับ มาส่งถึงบ้านผ่านมาพอดี
ตัวนี้ แต่เล่นมามีตัวนี้อ่อยนก
เออ
ไม่ไม่หยุดถ้าเข้ามาหามันนี่มันจะไม่หยุด
เออ เออ
อ่อยแล้วก็
ลีลามันไม่เหมือนกันเนาะดูร้อนครับอากาศร้อน
ก็เดิน วน เออตัวนี้ อ่อยนกดี
นี่ครับนกต่ออาชีพ
ใช้ได้
โอ้ลายสวยมากนะลุงเนาะ
เออเฉลยโอ้โห
ลายขึ้นนกกี่ปีตัวนี้ประมาณสี่ห้าปี
โอ้โหแล้วว่า
เออ เจ้าของเขาเล่นอยู่เนาะไม่ต้องกลัวตัวนี้
ของเล่นอยู่ ตัวนี้
เอามาก็คือเช็คแล้วนะครับ
ออกต่อต่อต่ออยู่เรื่อยๆแต่แต่ก่อนมันต่อบ่อย
เออ แกเรียกแกคูเนาะลุงเนาะนกตัวนี้
เออ อ่า เดี๋ยวนี้ห่างๆหน่อย
ดูครับร้อนไม่ได้คุมผ้ามาอากาศร้อนเนาะเพชรบูรณ์วันนี้
เราต้องคุมมันเดี๋ยวเปิดมาอย่างนี้
อืมไม่มีดิ้นเนาะ
กินแล้วนกรุ่นนี้แล้ว
อืมจดจวดทั้งคู่ตัวนี้จะเล่นคนแล้วเนาะลุงเนาะตัวนี้เล่นคนไหม
เล่นมันเล่นเลยละนี่ก็เล่นนะ
ฮะ เล่นทั้งคู่มันเก่า
อย่าอย่าไปเล่นมันอย่าไปเล่นมัน
เออ เออไม่เป็นไร
มันจะเคย
เอออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวชม
ไม่ต้องเล่นมันหรอกเดินผ่านมันก็คูซะเอง
<laughs> นกมันเก๋า
เออ
ดูลายอู้สวยนะลุงเนาะ
ได้ใช้ได้ตัวนั้นนะเลย
โอ้โหลายอือหือสวยปิ๊งตัวนี้กุกเดียวล้นๆเลยเนาะลุง
อืม
ไม่มีห้อยตัวใหญ่
ไม่ไม่
นกภูเขาแท้
อืม โอ้ย
ไม่ต้องห่วง
ไม่เคยเอานกไอ้นั่นเข้ามาบ้านหรอก
มันเล่นไม่ไม่ได้
เขาเล่นเขาเล่นมีแต่นกป่าต่อมาเองทำนกต่อเองนั่นเองเขาบดเขาบดซื้อนกต่อหรอก
เออ เออ ไปตามจีบแต่นกเก่งๆมาเนาะ
อืม
แล้วก็หายไปนานกว่าจะได้แต่ละตัวมันก็ยากเนาะลุงเนาะ
เขาเล่น เขาเล่นเอง
เออ
นกเขาต่อมากับมือเขาทำนกต่อ
เออ นี่นะครับ ตัวนี้คือหนึ่งกุกคารมเสียงกลางปินใหญ่
อืม
โอ้ปลายปีกมีด่างๆนิดนึงนะลุงเนาะตัวนี้เออ
อ่า
ลองแปลกนกอายุเกือบห้าขวบนะครับ ดูเกล็ดแข้งเกล็ดขา
มันจะมันจะเล่นคนหน่อยแค่นั้นเอง
เออ ไอ้นี่ก็เล่นคนนะครับวันไปวันนั้นนะครับ
โอ้โหชอบ ชอบ
ไปคือไปทำบุญให้แกแล้วเนาะบอกแกแล้วเนาะว่าเดี๋ยวแบะนกนกมาหาผมไม่มีปัญหา
หยาดหยาดน้ำไป
เออไปหยาดน้ำให้แกละนี่นะครับ สวย ตัวนี้สองกุก หนึ่งมั่งสองมั่งเนาะ
สองสองสองกุก
อืมมันร้อนนะครับ ร้อนสวยตัวนี้ก็สวย ไปจัดมาแล้วหนึ่งตัวว่างั้นหลังจากผม
อ่าจบแล้วลองดูแล้วเฉลยก็ยังอยู่บ้านนี่เลย
เฉลยก็ยังอยู่บ้าน วันนั้นก็ เอฟ ซี มาก็แถมเฉลยกันไปทั่วหน้านะครับ
อ่า
นี่นะครับจวดจวด
ได้ตัวเดียวเพิ่งได้ตัวเดียว
อืมเพราะว่านกเพิ่งมาไม่กี่วันเองเนาะ เออนกถ่ายขนนะเนาะลุงเนาะ
สงสัยจะท่ายเลยมันน่าหลุด
เออแต่แต่ก็เล่นดีใช่ไหม
เล่นดีเอาเลยคาดขึ้นก็เอานะ
เออ เออ เล่นคนด้วยเอาไปก็เอาไปรอขนมันสักหน่อยนะครับ ถ้าได้ไปนะครับ
อ่า
จะชอบตัวไหนแค่นั้นเอง ชอบเสียงไหน หมานทั้งคู่ไอ้ตัวนี้ก็นกตัวหวงแกเลยเนาะ
อืม เก่า
รำคาญจังเนาะเด้
นี่คุณป้าก็มาคุณป้าสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
นี่มาพร้อม
รำคาญจังร้องทั้งวันฟังไม่ไหวโอ้ยยิ่งร้องยิ่งนกร้องโอ้ยรำคาญ
<laughs> เออ รำคาญเหรอคุณป้ารำคาญแต่ก็ให้เลี้ยงเออ
ธรรมดาเลย มันร้องก็บอกว่ามันร้อง
เออมาลอง <laughs> เอาโอเคนะครับใครสนใจ
มันร้อง
เดี๋ยวเอาเทียบกรงนะครับ เทียบกรงใส่ อ่ามาที่บ้าน
ตอนนี้จะเลยถือเข้าตรงนี้เนี่ยดิ้น
ดิ้นดิ้นนกเพิ่งเอาลงมา <laughs> นี่ครับ สวยจวดๆนะครับ ตัวนี้คารมคารมทั้งคู่มีคารมทั้งคู่นะครับ
ลมมีแน่นอน
นกป่าภูเขา นี่ตัวนี้ลายยิ่งงามนะครับผม
อ่าขัด ขัดมีนุ้นนี่
โอ้ลายสุดยอด
สองขัดตัวนี้
ตัวนี้สองขัดเหรอ
อืมตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้จะขัด
ที่เห็นเห็นเนาะ ถ้าอยู่นานๆเดี๋ยวจะรู้เยอะกว่านี้เนาะนกมันเพิ่งมาถึง
เดี๋ยวมันจะออกมันจะออกเรื่อย
เออนกเขาเล่นอยู่ ไม่ต้องคุมผ้าใช่ไหมลุงตัวนี้
ไม่ต้องคุมเลยเข้าพะเนียดเข้าถือไป
เออ เออโอ้มันนิ่งจังอะเนาะ
อ่า นิ่งบ่
นี่สวย นิ่งนิ่ง
อ่า
นิ่งทั้งคู่นกมันเก่าอะ
นกมันต่อจนโอ้
ลายสวย นะครับใครชอบหนึ่งกุก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เห็นขนมันหลุด
หนึ่งกุกนะครับ ตัวนี้หนึ่งกุกตัวนี้สองกุก <coughs> สองกุกไม่เต็ม แต่เล่นหมานทั้งคู่นกหมานทั้งคู่นะครับ
มันเป็น
ชมลายตัวนี้ตัวนี้ขนหลังจะหลุดหน่อยนึงกำลังเริ่มถ่ายขนนะครับ นี่ดูแต่ลายสวยเหมือนกัน
อืมอืม
นกคุณตะเลิศตัวนี้ แกห่วงของแกมีอยู่สองตัวเนาะ
โอ้โห ไก่
ตัวอื่นให้ได้ให้คนอื่น
จอมของจอมของหมังเวทนั่น
<laughs> โอ้เอายังไงก็ได้แบ่ง เอฟ ซี แล้วก็สนใจก็โทรมาครับ เอาโอเค คลิปนี้ก็จะปิดไว้เพียงแค่นี้นะครับ สนใจตัวไหนก็โทรมาลายงามๆทั้งคู่นะครับ ชอบหนึ่งกุกหรือสองกุกตัวนี้เสียงกลางเป็นใหญ่นะลุงเนาะ
เสียงกลางไปใหญ่
ตัวนี้จะเสียงเล็กเป็นกลางถ้าขึ้นต้นเสียงกลางพอดี
เสียงเสียงกลางพอดีเลยนะ
ถ้าตัวนี้ขึ้นต้นก็ใหญ่ๆหน่อยเนี่ย
ตอนนี้กำลังกำลังเล่นเลยนก
เออ
นกต่อโดยมากจะเสียงนี้นะ
เออตัวนี้ก็จะท้วมหน่อยนึงใครชอบนกเสียงกลางเป็นใหญ่ตัวนี้นะครับ
อ่า ต่อเยอะออกเสียงใหญ่หน่อย
ใครชอบเสียงโทนกลางก็ตัวนี้นะครับอ่ะนกต่อนะครับถ้านกฝึกก็บอกนกฝึกเนาะอย่างลุงอย่างวันนั้นนะเนาะติดเฉลยสามตัวก็บอกตรงๆวันนี้ก็ส่งไปถึงละเอฟซี
อืม โอ้ นกฝึกมันก็นกฝึกมันก็อย่างหนึ่งว่า
โทรมาบอกเมื่อกี้นะครับ ใช่อืมแล้วก็แบ่งตามเกรดไปเนาะไอ้ที่คือเดี๋ยวนี้ไปจีบเข้ามานานแล้ววะเนี่ยลุงไปเห็นนานละ
อืม นะ
เจ้าของเขายังไม่แบ่งให้สักที
โอ้เลี้ยงเอาข้อไปต่อนกตัวนี้เด้ซื้อตั้ง้งานเข้าไปเล่น
เออ โอ เออก็เลยไปดึงขึ้นมาแบ่ง เอฟซี
ก็เหมือนไอ้นั่นนะเจ้าของหมังเวทนั่นแหละ
อืม
ไปอยู่เขาอย่างนั้นนะ
เออ
เอาคืนมา
มีชื่อไหมนะลุงตัวนี้ไม่มีไม่ได้ตั้งชื่อ
ไม่มีไม่มี
ไอตัวนี้ก็ไม่มี
ไม่มี
เออเป็นหนึ่งกุกกับสองกุก
ตั้งเอาก็ได้ก็ยากอ่ะ
หนึ่งกุก สองกุกเนาะ เอฟ ซี ไปตั้งเองนะครับบางนกบางตัวไม่มีชื่อนะครับ
อืม
ดูลายโอ้โห สวยมากนะครับอ่ะ
อืม
โอเคครับผมวันนี้สวัสดีครับลุงสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จวดจวดของแท้เนาะใครเราไม่ต้องห่วง
โอ้ เสียชื่อนกไม่ดี
เดี๋ยว เออไม่ดีไม่ให้ไปหรอกเนาะ
ให้อย่าไปให้เขาไปมัน
เออ
เสียชื่อ
เสียชื่อเจ้าของพร้อมแล้วอ่ะอันนี้ของแท้ครับอ่ะโอเคครับ
อืม